คนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอาระเบิดไปก่อนนำร่องไว้ก่อน
<laughs> มันจังหอมฉุย อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เล่นคนเดียวอ่ะ เพื่อนอ่ะ
เขาไม่เห็นผม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อุบ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอ้า
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น เฮ้ยไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวแล้ววะ ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
สวยเพื่อนสวยเพื่อน ไอ้ยา
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ อย่าดีกว่าไอ้น้อง พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
โดนยิงหลังแตกแล้ว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
อ้าวเฮ้ย
ไอ้สัส
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ตบกูยังลูก พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลัง
ไอ้สัส
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เดี๋ยว ผมลงไปเลยผมลงไปเลย สวยเพื่อน กิ้งกิ้ง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก แม่มันจังหอมฉุย
โอ้ลูกซองเลย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
เขาหากันให้ควัก
ดีนะ
มีอีกไหมไอ้งามไส้ ที่บอกแล้วไงว่าขอ
ระวังหลัง
ไอสัตว์เอ้ย เจ็ดเป็ด
สวย
<laughs> นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ What? What the fuck? ปัง
<laughs> นอนพร้อมกันเลยนะ
<laughs> ไม่ได้แดก
โอ้โห มันติดได้ยังไงอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ย เจ็ดเป็ด
ไม่ควรจะติดเลย